ครับผมสวัสดีกันช่วงเที่ยงๆทุกคนครับ ก็หลังจากที่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้ซื้อท่อมาเพื่อที่จะ ลงจัดการระบบนะครับที่เรียกว่าเป็นระบบในการที่จะ ปลูกต้นทุเรียนนะครับพื้นที่ก็น่าจะประมาณครับสักเกือบ2ไร่นะครับ ตามที่เห็นครับแล้วก็ระยะในการปลูกจะอยู่ที่8 คูณ 9 เมตรนะครับเท่าที่เห็นก็จะใช้ต้นทุเรียนอยู่ที่40ต้นหัวสปริงเกอร์จะอยู่ที่ประมาณ ต้นละ2หัวจะอยู่ที่ประมาณ80กว่านะครับเพราะว่าจะมีต้นที่เคยปลูกแล้วอยู่ก็เปิดใส่เข้าไปนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูสปริงเกอร์ที่ใช้ในเรื่องของการที่จะเปิดใส่ต้นทุเรียนครับตามที่เห็น จะเป็นแบบที่เรียกว่า180องศาครับเป็นแบบนี้จะไม่ใช่เป็นหัวที่เป็นหัว360องศาครับเป็นแบบนี้ฮะไหลออกมา ก็ได้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ที่รวมจัดส่งนะครับ14 บาท 70 สตางค์นะครับตีไปที่15แล้วกันนะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าใครจะซื้อได้ร้านไหนที่ถูกนะครับท่อที่ผมใช้นี่เป็นเมนหลักนี่จะเป็น3นิ้วครับเมนหลัก3นิ้วต่อมาจากหอยโข่งที่เป็นโซล่าเซลล์ครับที่อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูสเปคปั๊มกันหน่อยนะครับ หอยโข่งนี้จะเป็นหอยโข่ง2แรงนะครับ 1,500 วัตต์ผมจะใช้แผงโซล่าเซลล์4แผงนะครับตัวเดียวกันที่เปิดกับปั๊มที่ผมได้รีวิวประจำนะครับ อันนี้ก็เพิ่งที่จะจัดการ เบ็ดเสร็จครับ ก็จะมีวาล์วเปิดปิดถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะใช้น้ำบาดาลเราก็จะปิดตัวนี้แล้วก็ไปเปิดน้ำบาดาลนะครับแต่มันต้องสลับกันทีละอย่างครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในเรื่องของน้ำบ่อมันก็จะคงจะต้องปิดในเรื่องของน้ำบาดาลนะครับเพราะว่าเรามีแผงชุดเดียวกำลังไฟมันไม่พอครับตอนนี้แดดไม่ค่อยมีครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ เนี่ยครับโดนเมฆบังนะครับแต่ก็ยังคงไหลอยู่นะครับ ก็ที่เราได้เห็นเมื่อกี้แหละนะครับหมุนน้ำเต็มเลยนะครับเดี๋ยวพา เดินไปดูทั่วสวนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขนาดแดดไม่มีครับแต่น้ำก็ยังคงถือว่าต้องบอกว่าใช้ได้อยู่นะครับ กับหัวสปริงเกอร์ทั้งหมด84หัวนะโดยประมาณครับเกิดจะตีไปที่90แล้วกันนะครับ90หัวครับแบบนี้ครับอย่างที่ท่านได้เห็นเนี่ย น้ำไหลอยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลครับสำหรับคนที่กำลังที่จะทำร่องหรือ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ทำแล้วก็สามารถที่จะติชมแนะนำกันเข้ามาได้ครับผมไม่ได้หมายความว่าจะจัดการได้ดีที่สุดแต่ผมก็พยายามที่จะแบบคิดว่ามันดีสำหรับผมนั่นแหละนะครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ เห็นไหมครับตอนนี้คือทดสอบระบบน้ำอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เราปลูกต้นทุเรียนไปเนี่ยมันจะไม่ตายแน่ๆนะครับ ตามที่เห็นเลย ท่อค่าท่ออะไรเบ็ดเสร็จผมจะซื้อหมดประมาณ 30,000 ครับ ก็ถามว่า มันจะพอเพียงได้อย่างไรหลายๆคนก็สงสัยคำว่าพอเพียงแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมก็จะเก็บเล็กผสมน้อยจากการที่ปลูกตรงนั้นทำตรงนี้แหละนะครับกว่าที่ผมจะมาได้ขนาดนี้นี่อันดับแรกคือการเจาะบาดาลก่อน พอเจาะบาดาลกว่าที่ผมจะทำได้ก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับที่ผมได้มาเริ่มในการที่จะตัดยางออกแล้วก็ทำเป็นระบบน้ำนะครับ นี่ครับค่อยเป็นค่อยไปครับเรามีเท่าไหนเราก็ทำในสิ่งที่เรามีไม่ได้หมายความว่าเห็นก็ทำใหญ่ก็ทำตามแบบนั้น นั่นแหละครับคือความไม่พอเพียงนะครับแต่ผมก็คิดว่าผมพอที่จะทำได้นะครับในศักยภาพที่ผมเป็นนะครับเนี่ย ก็จะเปิด3หัวเลยครับที่ไล่มานั่นท่อเมียน3นิ้วตรงนี้ถ้าในกรณีที่เราจะใช้น้ำบาดาลก็จะใช้วาล์วตัวนี้ครับเปิดปิดแต่ตอนนี้คือเราไม่ใช้น้ำบาดาลครับเราก็จะใช้เป็นน้ำบ่อ น้ำก็จะไปอย่างที่เห็นครับ คือใช้ได้2ระบบครับถ้าวันไหนที่น้ำบ่อในช่วงของฤดูแล้งมันแห้งเราก็สามารถที่จะสับโยกมาใช้ในเรื่องของคำว่า บาดาลได้ตอนนี้เทสระบบน้ำครับน่าจะ 100% แล้วแหละนะครับ ตรงกลางก็จะมีการทำในเรื่องของแอร์แวร์ช่วยครับ อยู่ตรงพี่เขียดไกลๆนู่นเลยครับ แอร์แวร์ครับเพิ่มเข้ามา1ตัวตรงกลางสวน เดี๋ยวไปสอบถามกับผู้ที่ จัดการระบบน้ำดีกว่าว่ามันโอเคไหมยังไงนะครับ ปั๊มใช้ปั๊ม 1,500 วัตต์เป็นหอยโข่งครับท่อออก3นิ้วมากระจายเป็นเมนหลัก เมนที่เราเห็นตรงนี้คือ ท่อ2นิ้ว3แถวครับ มันจะทำให้เกิดแรงดันน้ำที่ต้องบอกว่าแบบ คือผมมองว่าอนาคตพอต้นทุเรียนโตเนี่ยมันต้องการน้ำเยอะนะครับวางแผนไว้เลยครับถ้าเรามัวแต่เสียดายตอนนี้อนาคตข้างหน้ามันจะรื้อทำอีกมันยากครับมันอาจจะหมดเยอะในช่วงนี้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนั้น เวลาที่มันโต มันก็จะชัดเจนนะครับรอดูแล้วกันเดี๋ยวไปสอบถามพี่เขียดครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นแบบไหนแล้ว ระบบการจัดการแต่ละที่ มันเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงครับพี่เขียด
ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์อยู่เนาะ
ครับ โอเคอยู่ครับ
ระบบน้ำตอนนี้คือปลูกไว้ก่อนพี่เขียดเนี่ย
ครับ อันนี้ปลูกไว้ก่อนแล้ว
ตอนนี้คือปลูกไว้ก่อนเนี่ยครับ ขึ้นมาพุดป้าดแล้วก็ใช้ใบยางใช้กิ่งไม้ครับในการที่จะคลุม เป็นมูซานคิงครับปีที่แล้วมันเป็นร่มยางแต่ก็รอดมาได้ อันนี้คือสปริงเกอร์ของน้ำที่มันออกมาครับ180 องศาครับเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ โฟกัสอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชัดเจนแล้วครับ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะกระจายไปแบบนี้ ทั่วสวนนั่นแหละนะครับ อยู่ที่ทั้งหมดเกือบจะ90 หัวเนาะพี่เขียนเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นเลยปั๊ม2แรงถือว่าพอได้ไหมครับขนาดนี้
พอได้ครับ พอดีเลยครับ
พอได้เนาะพอดีเนาะ
ครับ ผ่านเลย
เนี่ยสำหรับคนที่จะทำสำหรับปลูกทุเรียนก็ประมาณ 40-50 ต้นนะได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยตรงนี้แอร์แวร์เนาะพี่เขียนเนาะ
ครับ
ใช้ในเรื่องของการที่มันจะทำให้เกิดแรงดันน้ำ นะครับ ก็ได้พี่เขียดมาช่วยในเรื่องของการที่จะดูพื้นที่นะครับแล้วก็วางระบบน้ำเพราะว่าเขาปลูกทุเรียนเป็นลูกแล้วไงครับ <laughs> ก็เลยให้มาช่วยดูแล้วก็จากประสบการณ์ที่อยู่ศรีสะเกษ ก็น่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการที่จะ ลงทุเรียนนะครับก็เลยพาทุกคนได้มาติดตามดูอีกหนึ่งผลงานครับหลังจากที่ได้วางระบบน้ำแล้วก็ ทำรูปแบบที่เรียกว่าตัวช่วยแรงดันก็ถือว่าโอเคครับน้ำสม่ำเสมอไหมครับนี่
เสมอเลยครับ
เสมอเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ โอเคเลย นะครับแล้วก็ ไอ้สปริงเกอร์ที่เราใช้เนี่ยทำไมต้องใช้ขนาดนี้ครับ
มัน เป็นทุเรียนเล็กครับ
ทุเรียนเล็ก
ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเริ่มต้นในการที่จะปลูกทุเรียนให้หัวใช้เป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมมันประหยัดน้ำอีกประหยัดไม่ต้องกระจายมากเพราะกระจายมากหน้าแล้งหญ้ามันเกิดครับมันรก
เพราะว่า
เอาแค่
โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำพุ่งแล้วครับเพราะว่าแดดแรงครับ
แด ดแรง
แดดแรงนี่น้ำพุ่งจวดเลยนะครับนี่ ครับ กระจายถ้าในกรณีที่ทุเรียนเล็กเราจะใช้เป็นแบบหัวสปริงเกอร์ที่แบบ80องศาคือให้กำหนดให้มันพุ่งมาตรงกลาง ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้อีกแบบหนึ่งที่มันหมุนวนมันจะเปลืองน้ำ
ครับเปลือง
อ๋อ อันนั้นคือสำหรับทุเรียนต้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ของเรานี่คือเล็กๆอยู่เนาะ
ต้น
และที่สำคัญพี่เกียรติลองถอดให้ดูหน่อยมันสามารถคือเราไม่ได้ทากาวนะ
ครับ
ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะถอดออกมาได้
สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับหรือเปลี่ยนหัวได้ครับ ไป
เปลี่ยนหัวได้ด้วย
ครับเปลี่ยนหัวได้ครับ
เนี่ยครับ ก็แบบนี้ก็เสียบเข้าไปปั๊บนะแค่นั้นครับอ๋อ
ครับ ถ้าเปลี่ยนหัวก็ซื้อหัว
ซื้อหัวที่มันหมุนมาได้
แบบสวิงน้ำครับแบบสวิง
อ๋อก็แสดงว่าเราก็ประหยัดได้เยอะนะ
ประหยัดได้เยอะครับ
ตัวนี้ก็เบี่ยงทางได้เนาะอย่างเช่นผม
ครับเบี่ยงทางได้ครับมัน
จะปลูกกล้วยบริเวณข้างหลังพี่เขียดลองหันมาหน่อยครับข้างหลัง
ก็ มาทางนี้หัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งให้ทุเรียนได้
อ๋อแบบนี้ก็ได้หรือบางครั้งถ้าเกิดว่าแสงแดดน้อยเราก็อาจจะเป็นไง
ครับ
เราอาจจะให้หลุมละหัวก็ได้เนาะ
ก็ ให้ปรับลดน้ำให้แค่นี้ก็
ปิดปั๊บ
เพียงพอครับ
เนี่ยครับ ระบบการจัดการน้ำนะครับก่อนที่จะปลูกทุเรียนสิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของระบบน้ำนะครับถ้าเกิดว่าใครจะทำทุเรียนควรที่จะมีเลยนะครับถ้าไม่มีถือว่า คือมันก็เสี่ยงแหละในการที่มันจะตายเนาะ
ครับ
หลายคนที่ปลูกแล้วไม่รอดก็เพราะว่าอย่างนี้แหละนะครับระบบน้ำหลักๆเลยนะครับ และที่เหลือคือการดูแล นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยทางใบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ป้องกันเชื้อรานะครับในเรื่องของไตรโคเดอร์มาต้องให้นะครับ โอเคถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของการที่อยากจะให้พี่เขียนลงไปดูจัดการสวนให้นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าแหละนะครับในเรื่องของค่าลงค่าแรงหรือไม่ก็ค่าจ้างอะไรต่างๆก็ต้องสอบถามเขาดูนะครับถ้าเกิดว่ามันใกล้ไกลยังไงก็ หรือจะโทรมาขอคำปรึกษาหรือมาให้คำแนะนำก็ได้เนาะยินดีที่จะรับฟัง
ครับผมยินดี
เนี่ยครับรายละเอียดเบอร์โทรรวมถึงข้อมูลการติดต่อทาง Facebook ผมจะลงไว้ข้างล่างเนื้อหานะครับอีกประมาณกี่วันถึงจะลงได้ครับนี่
ก็ให้ดีก็ เดือนหนึ่งถึง15 วันครับ
เดือนหนึ่งถึง15 วัน
ครับให้ยิ่งหญ้าเกิดเลยยิ่งดีครับ
ทำไมครับ
เพราะดินมันแน่นแล้วครับ
เอาละครับ
บ่งบอกว่า หญ้ามันเกิดแล้วก็แสดงว่าดินมันพร้อมที่จะปลูกพืชแล้วครับ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้คืออะไร ตอนนั้นผมทำเป็นธนาคารน้ำแบบธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิดครับก็จะเห็นว่าผมทำแล้วก็ดึงน้ำอัดน้ำลงไปข้างล่าง นะครับโอเคนะครับวันนี้พาทุกคนได้มาเทสระบบน้ำครับเห็นแล้วครับ ตามที่เห็นอย่างนี้นะครับดึงน้ำขึ้นมาจากบ่อครับเป็นบ่อปลา ก็ อันนี้เปิดเพียงแค่ประมาณสัก10 นาที นะครับน้ำก็ชุ่มชื้นและแสดงว่าทุกๆวัน เราก็จะเปิดเพียงแค่นี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุเรียนโตแน่นอนว่ามันคงจะต้องใช้น้ำเยอะนะครับ อาจจะลงทุนหมดเยอะหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นนั่นคือความยั่งยืน แล้วแต่มุมมองแล้วกันครับผมก็มองว่าผมก็ตั้งใจจะทำแหละก็เลยจัดการในรูปแบบนี้นะครับโอเคครับผมสวัสดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ เนื้อที่2ไร่ครับได้ทุเรียนประมาณ40ต้น